ชีวิตติดครัววันนี้เจ๊ก็จะมาแนะนำเมนูโปรดในวัยเด็กของเจ๊ให้ทุกคนได้ลองไปทำตามกันค่ะ ก็คือเมนูบวบเหลี่ยมผัดไข่ที่แม่เจ๊ทำทีไรเนี่ยเจ๊กินหมดจานตลอด รสชาติก็อร่อยถูกใจ แถมยังมีประโยชน์ล้นเหลือ วิธีการทำก็ง่ายง่ายไม่ยุ่งยากเรามาดูกันเลยค่ะ ว่าจะง่ายขนาดไหน ก่อนอื่นเจ๊ก็นำบวบเหลี่ยมที่เก็บมาจากสวนหลังบ้าน เลือกบวบสดๆไม่อ่อนไปหรือแก่เกินไปนะคะ เอามาล้างน้ำให้สะอาดจากนั้นก็ขูดเอาเปลือกออก จากนั้นก็หั่นบวบเป็นชิ้นพอดีคำ หั่นเฉียงสลับกับเหลี่ยมก็ได้ หรือจะหั่นเป็นท่อนกลมเล็กๆก็ได้ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ หั่นเสร็จแล้วก็นำไปใส่ชามพักเอาไว้ แล้วเจ๊ก็นำครกขึ้นมา ใส่กระเทียมไทยลงไปตำให้ละเอียด ได้ที่แล้วก็ตักพักไว้ในถ้วย แล้วเราก็มาเข้าวิธีการทำกันเลยค่ะ ก็ตั้งกระทะไฟแรง ใส่กระเทียมลงไปเจียวให้หอม และเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองสวย แล้วก็ใส่หมูสับลงไปเลยค่ะ ใช้ตะหลิวบี้บี้ยียีหมูสับให้กระจายทั่วกระทะ ผัดให้หมูสับสุก เอาให้สุกจนทั่วนะคะ เดี๋ยวเป็นไข้หูดับเอา พอหมูสุกได้ที่แล้วก็ตอกไข่ลงไปเลยค่ะ ตอกลงไปเลยค่ะจุกๆ สามสี่ ฟอง แล้วก็ผัดผัดคนๆให้ไข่สุก การใช้ไฟแรงตอนตอกไข่เนี่ยจะทำให้ไข่หอมกระทะนะคะ ขอบอก จากนั้นก็ใส่บวบลงไป เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อย ปรุงรสด้วยน้ำปลา ผัดให้เข้ากัน การผัดด้วยไฟแรง สามสี่ นาทีเนี่ยจะทำให้บวบนุ่ม และการเติมน้ำลงไปเนี่ยก็จะช่วยให้บวบสุกไวขึ้นนะคะ จากนั้นเราก็นำฝามาปิดเอาไว้ค่ะ ทิ้งเอาไว้ประมาณ สาม นาทีก็เปิดฝาออก คนให้เข้ากันอีกรอบ ก็ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม แล้วก็เพิ่มความหวานด้วยน้ำตาล แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ให้รสชาติเนี่ยกระจายจนทั่ว แล้วก็ซึมซับเข้าไปในเนื้อบวบ ผัดแค่นี้ก็คือหอมไม่ไหวแล้วค่ะ ผัดไปเรื่อยๆจนบวบนิ่ม ก็ปิดเตายกกระทะ เตรียมตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ แค่นี้เมนูบวบเหลี่ยมผัดไข่ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นอกจากจะอร่อยถูกปากแล้ว บวบยังช่วยในการบำรุงกระดูก บำรุงสมอง และยังช่วยในการป้องกันมะเร็งด้วยนะคะ เมนูทำง่ายๆสบายๆแบบนี้ ทุกคนก็อย่าลืมไปทำตามกันนะคะ ตอนนี้เจ๊ขอตัวไปตักข้าวมาทานก่อนนะคะ สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ